เอาเอาสวนเกะหัวเอ็ดให้มันใหญ่ก่อนเลย
เอาเสียมน้อยทางก้นเจ้าย้อนเมื่อกี้
ทุ่งใหญ่ๆนี่
ว่าแกะหูมาให้กันได้แล้วเนี่ย
เออ
เอ็นทุ่งใหญ่ๆเอาง่าย
เอา
อืม
ร้อยร้อยสองห้าเฮ้ย
หิมตัวนี้ก็เอาออกได้ให้มันกว้างเลยก็
ลงข้างเตอร์สั่ง
อืมเตอร์เด้อเด้อ
เอาเอาเกี้ยวเดี๋ยวพอที่มันบนโลเจ้ากินนะ
อืมเอออันนั้นแหละอันนั้นออกเลย
เฮ้ยได้เร็วได้เร็วได้เร็วมามา
เฮ้ย ไทย
มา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 ตัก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 ขุดเออเอ๋
พูดว่าแดงว่าเสือเจ้าของยังได้เหยาะยังมึดง่าย
โอ้นี่เห็นบ่
นี่แหละ
ก้อยคักเลยนี่นะ
อืม
นี่มีคุดได้ยัง
อืม
เจ้าบุคูดอันดินโยนลงไปหั่นออกก่อน
แม่ละบ่ฮู้ก็จะเอ็ดนะ
เบอเอาทางเทิงก่อน นี่
ก่อนนั่นก็เห็นมันลงเฟซนะ
เห็นบ่เอาทางเทิงก่อนแม่
นี่ตกหลายเลย
เมื่อวานนี่ก็เดินอยู่ในนี้นะเขาแบ่งเดียวอยู่อัน
ก็ยังหมดละ
เอาทางเทิงก่อน
ก็เลยก็ดินาบงเนาะ
เอาทางเทิงก่อนนี่
แต่ว่าแคมน้ำนี่มันยังจีบทันอยู่
แคมน้ำนี่น้ำอยู่ก่อนนะ
อ่ะจับก่อน ฮะ
เจ้านี่ไปแก้มเลย
ว่าแคมน้ำอยู่ไว้ก่อนนะ
แคมน้ำนี่น้ำอยู่เลย
เอาทางเทิงก่อน
ซาคุดแต่ละปีฮะ
เอาเอาทางเทิงแล้วแล้วเราจังเอาทางลุ่ม
ไก่เกือบหมดแดงไปหาเดียวล่าเนาะ
ว่าที่บุทันแล้วนะจำผู้อื่นนี่
โอ้พุ่งยืดด้วยเจ้า
เนี่ยซื้อย่อแต่จำท่งนา
นี่ไหม
เอ้ย
พุ่งยืดเด้
โอ้หลายแท้นี่เอาคู่มาตื้มไหมเอ้ย
ได้เห็นได้เห็นตัวแม่มันเอาออกให้เขาได้ไหมเดี๋ยวลงทุ่งมันคือเก่าเลย
สุเจ้า
โอ้โห
เอาคู่มาอีกไหมยังพุ่งยืดเลย
เจ้าเสียแล้วสิ
โอ้ยหลายหลาย
ตั้งกี่แม่เจ้า
เจ้าเอาคู่มาก่อนซีมก่อนเด้อ
สีเลยนะ
โอ้ยเตะซ้
คู่เจ้าบ่อตั้งทางนี้กี้ตั้งออกมาแล้วก็ใส่ทางนี้
อีกแล้ว
ำบ่ยังทางลุ่มยังบ่เอาได้เจ้าเอาแต่ทางเทิงนะอู้อู้นี่
นี่
เบิดแล้ว
นี่
บ่ได้สหายเสื้อสหายตักไหม
เดี๋ยวว่าแดงสือนิดนึงนะ
เอานี่เศร้าๆนะ
ว่าบ่ได้เศร้านึงเหลี่ยมเอาเหลี่ยมเอานึงก็ขึ้นเกิบกันหรอ
เอาแต่ทางเทิงนี่ยังบ่ทันเอาทางลุ่มได้นี่
ยังไม่ได้ครึ่งคู่
นี่
ส่วนนี้ก็เลย ค่อยๆบ่ทันน่ะ เดิน
ฮอดมือแล้ววะ
เลิกแล้ววันนี้
ฮอดมือแล้ววะฮอดมือแล้ววะ
ดีเฮ็ดดีบ่แล้ว
ฮอดมือแล้ววะ
กูบอกเฮา
อย่าเศร้าเด้อบ่ต้องหื่นเปลี่ยน
อืม
เฮ็ดนั่นเลยต้องให้มันสำเร็จ
นี่ อู้เสียหมด
ดีไหมเคย
เจ้าจังไอ้เจ้าจังเอ็นหวดไปนะน้ำนึงมดแดงก็ขึ้นไอ้เจ้าเหรอ
เอาคู่มามือไหม
มาเจอเฮ้ยเมา
ต้องแปลงห้องระบายพร้อม
เฮาก็ลืมตักเอาขี้ดินเนาะคู่ที่สองเพิ่นยังสิปั่นเฮาเนาะ ตุ
อู้ เลิกมาแล้วนะ ขี้ดินลาดที่ฮะนะ
บ่เด้ยังสลามมัน
โอ้นี่โอ้ตาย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 เสียหลายเสียหลาย นี่ เอ๊ะเต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ยังได้ยังได้ซะ ล้มหลายก็ล้มบ่ได้เนี่ย
คู่ที่สอง
คอยว่าถ้าถือผู้หนึ่งนั่นอยู่ในรถสุเจ้ายืนอยู่บ่ได้หมดทุกคน
<laughs>
มันจะอยู่บ่ได้แต่ผู้เดียว
อย่าแต่ว่าไปบนนึงจัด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  ลงไปก่อนนะ
เบิ่งดูแม่นางเป็นเลยบ่เห็นซำได้นี่
ตัวเมาตัวบ่หัวตัวเมา
ก็หู
บ่แม่นอยู่งวดนั่นก็แม่นาง
อยู่ไอ้หยือขึ้นนี่
ดีน้องมาตะเกียงอยู่หัวแม่นาง
ใช่น้องก็คนเชียงขวางเกิดเชียงขวางเด้ แข่งน้องไม่ขุดเมาบ่ทันซ้ำ
จักหัวหัวเมาเป็นเลยซ้ำหาเห็นเมื่อเดียวนี่มัน
บ่ทันแท้กันขุดก่อนไปดังนั้นทุ่งมันจุกี้ ยอม
หมดแล้วตี นะ
มีแต่ตัวเดียวนี่
โอ้ยถ่ายกันถ่ายก่อน อยู่นี่บ่วางนี่เนาะ
ฉันไม่อยากถ่ายลงเฟซแล้วเอาขึ้นมดแดงใส่มือหลายๆแล้วถ่ายลงแต่ว่า
โอ้เบิ่งแม่มันโยดลงหันเนาะอ๋อครับยัน
แม่นางเอาแม่นางนี่เหลือแต่ตัวเดียวนี่
อันนี้ขาวๆ
มันมีแต่ตัวเดียวไหน
เหลือนั้นออกเหมือนเนาะตอนเวลาออกเนาะ เออเออเออ
จอกนำเอามดแดงกัน
อืมอืมช่องนึงมีแต่ตัวเดียวเนาะ
เออมีแต่ตัวเดียว
อืม
ตัวเมา
ตัวเมา
ไม่นาง มัน
กินมันแล้ว
นั่นแหละ คืออันนี้คือยังเป็นก๊กๆอยู่ทางพื้นนี่
ก็ก็ก็มีแล้ว
ลองลองขุดมันก่อนเนาะ
เฮ้ได้ขุด
ดูยังมีฮะ
เอาสวนไหมเฮ้ยมันไหมเอาสวน
มีแล้ว มันได้นั้นล้าง
มันถ้าเป็นโป่งๆเนาะ
อืมมี ไปขูดต่อ ทางเนยหมดนั้นหมดนั้นหมด
อื
เอาแม่นางเข้าไหนมาถมใส่
มันเกี่ยวได้บ่นี่
รักษารักษาไว้ปีเมื่อจึงได้กิน
เอาจองในมือเราเนาะได้สองคู่แล้วเพื่อนห้าจิบปันเขานี่แต่ว่า
เออเอาไหม
สมพอ
เฮ้น่าจะเจ้ากล้าเมือเลย
เขาเขาเจ้าแต่สามคนนะเขาห้าคนหกคนก็นะเขาต้องเอาผู้เยอะเหรอ
โอ้ยอย่าว่าได้เว้ยสองสี่หก
บอกผู้น้อยบ่ไล่ไล่แต่ผู้เยอะ
ยังไร
จะได้บักลาไปเยอะอันนี้คือศพคนเดียวได้ดูเนาะ
ผู้เยอะยังกินมาหลายปี
ฝีมือได้ขุดบนเก่านี่เนาะ
บ่ได้
มันออกหมดมือแล้วเนี่ย
มันออกนี่กันขนาดมันออกนี่แม่มันนางมันบ่ตายกันมันออกนี่คือเก่ากันแม่นางมันตายแล้วกันแล้ว
เออ
ไม่ว่ามันมาขุดมัน
เอาได้เมื่อเขา
เอาได้เรื่อง
ได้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 ขอบใจหลาย